เกษาในห้องดนตรีเก่า นพพลบนระเบียงตึกสาม ลุงอเนกที่ห้องยามหลังโรงเรียน สามชื่อนี้คือเรื่องสยองขวัญโรงเรียนที่มีคนพบเจอมากที่สุด และเป็นสามเรื่องที่นักเรียนใหม่จะได้ฟังเป็นอันดับแรกๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องเล่าสยองขวัญที่โรงเรียนแห่งนี้มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเรื่องต่างหาก เวลาในตอนนี้ก็คือห้าโมงเย็น ผมชื่อเชน เป็นหัวหน้าชมรมสิ่งวิจัยลี้ลับเหนือธรรมชาติของโรงเรียน และนี่คือสิ่งลี้ลับแรกที่ผมกำลังจะวิจัย มะลิที่อาคารการงาน มันเป็นตำนานที่โด่งดังและน่ากลัวไม่แพ้เรื่องของเกษาหรือลุงอเนกเลย โดยมะลิเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงเด็กสาวคนหนึ่งที่มักจะโผล่มาเดินอยู่ในอาคารการงานหลังเลิกเรียน แต่เมื่อส่งคนไปตรวจสอบกลับไม่เห็นสิ่งใดที่ผิดปกติ แต่พอคนพวกนั้นชะล่าใจก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คนพวกนั้นสั่นกลัวและรีบวิ่งหนีออกมา โดยผู้ที่พบเห็นได้กล่าวเป็นนิยามสั้นๆไว้ว่า ยามใดที่ได้ยินเสียงเดินดังแว่วมาจากด้านหลัง ยามนั้นความสยองขวัญจะเริ่มต้นขึ้น ไม่มีรายงานถึงรูปร่างของมะลิที่ชัดเจน บางก็ว่าเป็นเด็กสาวที่มีรอยแผลอยู่เต็มตัว บางก็ว่าเธอเป็นผีที่ร่างกายส่วนตัวกับขาแยกออกจากกัน บางก็ว่าเป็นเด็กสาวที่ไร้เส้นผม หรือแม้กระทั่ง เป็นผีที่ต้องมองด้วยแว่นตาเท่านั้นถึงจะเห็นรูปร่างที่แท้จริงได้ ข้อมูลทั้งหมดคือสิ่งที่ถูกเล่าขานกันมาโดยทั่วกัน แต่ในตอนนี้ผมมีข้อมูลสำหรับการวิจัยมะลิเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง กฎในการใช้ห้องภายในอาคารการงาน มันเป็นไฟล์ที่ถูกส่งมาให้ชมรมของพวกเราอย่างลับๆ จากผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม โดยข้างในนั้นมีข้อความว่า สวัสดีเหล่าสมาชิกชมรมวิจัยเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ คุณกำลังสนใจเกี่ยวกับตำนานเจ็ดเรื่องสยองขวัญของโรงเรียนอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ เราขอแสดงความยินดีกับพวกคุณด้วย เพราะในไฟล์นี้มีข้อความที่บ่งบอกถึงวิธีการหากคุณอยากจะเจอกับมะลิ อย่างแรกคือ คุณจะต้องไปยืนอยู่ที่ประตูหลังของอาคารการงานก่อน มันจะตั้งอยู่ทางขวามือของประตูหน้า โดยที่รูปร่างของมันจะเป็นประตูสังกะสีที่โดนสนิมกินไปหมดทั้งบาน ซึ่งประตูบานนี้จะปรากฏหลังจากห้าโมงเย็น อย่างที่สองคือ คุณจะต้องรอ รอจนกว่าประตูบานนั้นจะเปิดขึ้น หากคุณเห็นว่าตัวเองค่อยๆง่วง ง่วงมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นแปลว่ามะลิได้เชื้อเชิญคุณให้เข้าไปแล้ว แต่ถึงแบบนั้น เราก็อยากจะให้คุณอ่านและทำตามกฎของเราสักหน่อย เพื่อที่จะทำให้การพบเจอกับมะลิในครั้งนี้ราบรื่นที่สุด และเพื่อตัวของคุณเองจะปลอดภัยจากสิ่งนี้อีกด้วย กฎในการใช้ห้องภายในอาคารการงาน ข้อที่หนึ่ง เมื่อคุณรู้สึกตัว คุณจะเห็นว่าตัวเองฟื้นขึ้นมาในห้องโล่ง แถมยังมืดมิดมาก อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป เราขอบอกคุณไว้เลยว่า นี่คือห้องเริ่มต้น โดยเป็นห้องที่อยู่บนชั้นห้าของอาคารการงานแห่งนี้ คุณกำลังสงสัยว่า ทำไมอาคารการงานที่ควรจะมีเพียงสองชั้น ถึงได้มีห้าชั้นใช่ไหม ช่างเรื่องหยุมหยิมพวกนั้นไปเถอะนะ มันไม่สำคัญกับกฎหลังจากนี้หรอก ข้อที่สอง สิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นอันดับแรกคือการหาไฟฉาย มันจะถูกวางอยู่บนพื้นแถวๆที่คุณนอนอยู่นั่นแหละ เมื่อคุณหาพบแล้วให้เปิดประตูห้องของคุณออกมา สิ่งที่คุณจะเห็นหลังจากนี้คือทางเดินที่มืดมิด โดยที่มีห้องเรียนขนาบทั้งสองข้างอยู่ ที่อาคารการงานแห่งนี้ไม่มีระเบียง เพราะฉะนั้นหากคุณต้องการจะดูวิวของโรงเรียนยามค่ำคืน ให้มองผ่านหน้าต่างของห้องเรียนแทน แต่อย่ามองมันเพลินนักล่ะ ไม่แน่ว่าระหว่างที่คุณกำลังมองวิว อาจจะมีอะไรบางอย่างยืนอยู่ข้างหลังคุณก็เป็นได้ ข้อที่สาม เป้าหมายของคุณที่ได้มายังที่แห่งนี้คือ ออกไปจากที่นี่ซะ มันฟังดูตลกใช่ไหม การเข้ามายังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อที่จะออกไปเนี่ยนะ แต่เชื่อเราเถอะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก ไม่แน่ว่าก่อนจะออกไป คุณอาจจะเจอเรื่องที่สามารถไปทำวิจัยต่อก็ได้นะ ทางออกอาคารแห่งนี้มีเพียงประตูหลังอาคารการงานเพียงเท่านั้นแหละ และคุณจำเป็นจะต้องเดินลงไป เราขอแนะนำว่าอย่าพยายามปีนหน้าต่างออกไป การทำแบบนั้นเป็นเพียงการขุดหลุมฝังศพตัวเอง ข้อที่สี่ ระวังทุกฝีก้าว ที่นี่ไม่ได้มีเพียงคุณอยู่คนเดียว เหล่าผู้อาศัยก็ใช้ชีวิตอยู่ในนี้เช่นกัน แต่อย่าเพิ่งกังวลไปล่ะ ในครั้งแรกเนี่ย พวกเขาจะยังไม่รู้ว่าคุณได้เข้ามาในสถานที่ของพวกเขาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าให้พวกเขารู้ตัวเด็ดขาดล่ะ ว่าคุณอยู่ที่นี่ เรามั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ได้มองคุณเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีอย่างแน่นอน ข้อที่ห้า ในระหว่างที่เดิน หากคุณได้ยินเสียงน้ำหยด ให้รีบกลั้นหายใจทันที เพราะคุณกำลังจะเจอกับริน รินเนี่ยเธอคือหญิงสาวที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล และมีบางจุดที่แผลยังไม่หายดี ทำให้เลือดยังมีไหลออกมาอีกด้วย เราแนะนำให้คุณกลั้นหายใจแล้ว หยุดรอจนกว่าเธอจะเดินผ่านไป การทำแบบนั้นจะช่วยให้รินไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ เพราะเธอนั้นตาบอด แต่เราขอเตือนไว้สักหน่อยว่า ประสาทของหูเธอเนี่ยดีกว่าผู้อยู่อาศัยคนอื่นๆหลายเท่าเลยทีเดียว หากคุณจะทำอะไรเสียงดังนักละก็ คนที่คุณจะได้เจอคนแรกก็คือริน และเธอจะไม่ปล่อยให้คุณกลับออกไปอย่างปลอดภัยแน่นอน ข้อที่หก หากคุณได้เห็นเงาของบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้า ให้สังเกตว่ามันเป็นเงาแบบไหน หากเงาเหมือนขาคนกำลังเคลื่อนไหวอย่างไร้ทิศทาง ให้คุณเดินผ่านเงานั้นไปได้เลย มันทำอะไรคุณไม่ได้หรอก แต่เราขอแนะนำว่า อย่าไปจ้องมองเงานั่นนะ หากอยู่ใกล้ๆ มันไม่เป็นอะไรหรอก หากคุณอยากจะมอง แต่อย่าร้องออกมาเมื่อเห็นมันละกัน หากเงาเหมือนคนกำลังคลานตรงเข้ามา รีบเข้าไปในห้องเรียนให้เร็วที่สุดแล้วหลบอยู่ในนั้น จนกว่าร่างเงานั้นจะเดินหายไป คุณสามารถใช้กระจกของห้องเรียนเพื่อแอบมองได้ แต่อย่าให้มันชัดเจนเกินไปล่ะ คุณคงจะไม่สามารถหยุดวิ่งได้ หากร่างเงานั้นเห็นคุณ หากเงาเห็นคนเต็มตัวกำลังเดินอยู่ ทำให้ร่างกายของคุณพร้อมที่สุดซะ มันมีโอกาสเกิดเรื่องแบบนี้น้อยมากๆ แต่หากมันเกิดขึ้น นั่นก็แสดงว่าความตายอยู่ใกล้กับคุณเพียงเอื้อมมือ อย่าพยายามหลบซ่อนหรือหลบหนี สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการแยกพวกมันออกจากกันซะ ข้อที่เจ็ด หากคุณสัมผัสได้ว่าร่างกายของตัวเองไปชนกับเส้นใยอะไรสักอย่าง แสดงว่าคุณกำลังอยู่ในเขตของยองใหญ่ เธอเป็นผู้อยู่อาศัยที่อันตรายที่สุดในตึกนี้แล้ว เส้นใยที่คุณกำลังสัมผัส แท้จริงแล้วมันคือเส้นผมของเธอเอง เธอสามารถใช้มันเพื่อดักใครก็ตามที่โชคร้ายมาติดกับดักของเธอ อีกทั้งมันยังเหนียวและทนทานสุดๆ เราไม่มีคำอธิบายรูปร่างลักษณะของเธออย่างชัดเจน แต่เรารู้เพียงว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่ติดกับดักของยองใหญ่ นั่นเท่ากับว่าคุณได้ตายไปแล้ว ข้อที่แปด หากเห็นว่ากระจกห้องเรียนบานไหนกำลังสั่นอย่างผิดปกติ รีบทำลายมันก่อนที่ผู้อาศัยที่อยู่ข้างในนั้นจะออกมา เราขอบอกคุณว่า คุณไม่มีทางมองเห็นเธอด้วยตาเปล่าได้ เพราะร่างที่แท้จริงของเธอนั้นอยู่ภายในกระจก และเมื่อใดก็ตามที่เธอออกมาหาคุณได้ เราหวังว่าคุณจะชอบการใช้ชีวิตในโลกของกระจกนะ ข้อที่เก้า หากคุณได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง แปลว่ามันจบแล้ว เราหวังว่าคุณจะไม่ลืมว่าที่นี่เป็นของใคร มะลิ เราไม่จำเป็นต้องบอกว่ารูปร่างของเธอเป็นแบบไหน เพราะหากคุณได้เจอกับเธอ ก็เท่ากับจบกัน กฎทุกข้อคือสิ่งที่คุณจะต้องจดจำให้ขึ้นใจ ก่อนจะเข้าไปยังอาคารการงานแห่งนี้ เราหวังว่าคุณจะสนุกและได้ทำในสิ่งที่ต้องการ ขอให้โชคดี ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงตรง นั่นคือข้อความทั้งหมดบนไฟล์ลับ ในตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ภายใน แต่ยังไงซะก็ตาม ผมก็ต้องมาพิสูจน์ เพราะตำแหน่งหัวหน้าชมรมสิ่งวิจัยลี้ลับเหนือธรรมชาตินั้นมันค้ำคอผมอยู่ เสียงออดของโรงเรียนดังเป็นครั้งสุดท้าย สิ่งที่ผมควรจะทำก็คือ การหลบซ่อนไม่ให้ยามกะดึกมาพบตัวผมเข้า ไม่งั้นแล้วก็แผนในครั้งนี้คงล่มไม่เป็นท่า แต่แล้ว นักเรียน เสียงเรียกของใครบางคนดังมาจากด้านหลังของผม ในตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นยาม แต่เมื่อหันหลังกลับไปมอง คุณคุณครูเหรอครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เขาน่าจะเป็นครูภาษาไทยคนใหม่ของโรงเรียนที่เพิ่งย้ายมาได้ประมาณสามอาทิตย์ แต่ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่กันนะ เธอมาทำอะไรที่นี่ กฎของโรงเรียนน่าจะบอกให้ทุกคนออกไปก่อนหกโมงไม่ใช่หรอ แล้วครูล่ะครับ มีธุระอะไรถึงได้มาแถวนี้ คุณครูคนนั้นทำหน้าอึ้งไปสักพักก่อนจะตอบผมกลับมา พอดีว่าครูได้รับอีเมลบางอย่างให้มาที่นี่อ่ะ อีเมล หรือว่าครูคนนี้ได้รับไฟล์จากบุคคลนิรนามเหมือนกัน ผมก็ได้รับไฟล์นั้นเหมือนกันนะ แสดงว่าครูกับผมก็เป็นเพื่อนร่วมทางกันละสิ ไฟล์งั้นเหรอ อืม แต่ครูว่าทางที่ดีเนี่ย เธอน่าจะออกไปจากโรงเรียนซะก่อนดีกว่าไหม ไม่ได้หรอกครู เพราะว่าผมก็ยังมีศักดิ์ศรีของหัวหน้าชมรมค้ำคอผมอยู่เลยนะ ในตอนนั้นผมที่กำลังรำคาญที่จะต้องตอบคำถามของคุณครู ก็เลยบอกกับคุณครูไปว่า เดี๋ยวครูก็จะรู้เองแหละนะ ประตูบานนั้นถูกเปิดออกจนสุด ทำให้ผมได้เห็นความมืดมิดภายใน มันให้ความรู้สึกที่ว่า ยิ่งมองยิ่งรู้สึกถูกดูดกลืนยังไงไม่รู้
สองคนงั้นสินะ
เสียงของหญิงสาวปริศนาดังก้องขึ้นมาในหัว ก่อนที่ตัวผมจะล้มลง คล้ายกับว่ากำลังจะสลบไป
คนหนึ่งคือคนที่ฉันเชิญมา ส่วนอีกคนคือใครกันนะ แต่ช่างมันเถอะ น่าสนุกดี
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Rules of Horror ตอนกฎในการใช้อาคารการงานยามค่ำคืนตอนที่หนึ่งนะครับ เรื่องโดยคุณย่าดอกขาวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ของเว็บไซต์ต้นทางไว้ที่ด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวก็จะไปรอติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนที่จะลากันไปเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วใครที่เข้ามาติดตามกันใหม่ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ